วันนี้ดอกเล็บมือนางที่บ้านดิฉัน แตกช่อดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ ว้าว สวยไหมคะ นางแอบสวยอยู่หน่อยๆนะคะ เวลานางออกดอกเยอะๆเนี่ย ดูดี ถ่ายมุมกว้างให้ดูก่อนนะคะ เยอะ เยอะเลย ดูดีมากๆเลยค่ะ เยอะถี่แล้วก็เยอะเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ สวยมาก ดูหน้าดอกจัง ใช่ เป็นช่อเป็นพวง เยอะมากเลยค่ะ ลึกลับซับซ้อนแอบซ่อน ดู มีนกน้อยบินมาแถวนี้ด้วย มาเกาะคุยกันสองสามต้น <laughs> สองสามตัว ดิฉันก็รอนกน้อย ที่เคยแอบมาพักพิงอยู่ที่บ้านดิฉัน นางแซดลูกนางตาย แล้วนางก็ไม่กลับมาอีกเลย มันอยู่จุดเกิดเหตุ มดตัวร้ายมัน เห็นตัวเล็กกว่า ทำร้ายสิ่งใหญ่กว่าจนตายได้ ร้ายจริงๆ ธรรมชาติข้างมุมห้อง ใช้ได้ใช่ไหมคะ น้องกุหลาบก็ออกดอกครั้งหนึ่งสิบกว่าดอก ยี่สิบดอกก็มี ยี่สิบกว่าดอกก็เคยมี ออกทีตลอดต่อเนื่องเลยค่ะ ตั้งแต่น้องโดนเพลี้ยเล่นงานเนี่ย ดิฉันก็ได้ดูดอกกุหลาบไม่ถี่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ความสมบูรณ์ของดอกก็น้อยลงด้วย สัญญากับน้องว่าจะเอาไปลงดิน ถ้าเราได้ซื้อบ้านใหม่ ปรากฏว่าทุกอย่างเฟลไป น้องเลยยังต้องอยู่ในกระถางเหมือนเดิม เสียใจที่สุด ดอกไม้นี่งดงามจรรโลงโลกนะคะ ถึงแม้อายุจะไม่เยอะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ให้แต่ความสุข ยกเว้นเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ <laughs> นอกนั้นนางก็ไปก่อทุกข์ให้ใครเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วความเป็นภูมิแพ้นั้นก็เป็นความบกพร่องในกระบวนการความเป็นมนุษย์เอง ซึ่งก็ไม่ใช่ความผิดของดอกไม้อยู่ดี <laughs> สมัยก่อนๆก็ไม่มีเนาะ ลักษณะแบบนี้ <laughs> จุดแวะพัก สถานที่รวมกลุ่มสนทนาของชาวหมู่นก <laughs>